หมายใจที่จะออกไปเที่ยว
เดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอผู้หญิงเลยสักคนเดี๋ยวเดินไปอีกสักรอบ
และแล้ว องค์ราชธิดาดวงแก้วดวงเก้า ออกมาพบกับ ทางด้าน
พระพี่นางไหมคะ ข้างนอกน่ะสวยจังเลยเพคะหม่อมฉันน่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
มึงอะเดินดีๆ โอ้ย
เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวหม่อมฉันน่ะรับหน้าเองไปเข้าหม่อมฉันเล่นเรื่องนี้บ่อยเลยเดี๋ยวมันปั้มแน่นอน
โอ้
ไม่รู้ซะแล้ว
มึงรู้ดีจริงนะอีอีอ้วนเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ลี่
ด่าด่าอีอ้วนเดี๋ยวจับทำหัวเลย
เฮ้ย สภาพมึงเนี่ยนะ
ทำไม
วันตรุษจีนนี่มึงอย่าเดินเพ่นพ่านไปไหนเลยนะ
ทำไมล่ะคะพี่
เดี๋ยวคนเขาตัดหัวไปถวายหมด
หัวคนไม่ใช่หัวหมู
ไป ไปยืนให้แมลงวันตอมตรงนู้นไป กูไม่อยากคุยกับมึง
คนไม่ใช่ขี้
มึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
ไปเถอะ
ไปไหน
ฉันจะไปเที่ยวกันนะมาขวางทางทำไม
พูดตรงๆเลยแล้วกันเห็นครั้งแรกแล้วถูกใจอยากได้มาเป็นเมีย
จะบ้าหรือเปล่า
ตกใจอะไรกูไม่ได้ต้องการมึง
ไอ้เงา
ระวังตัวนะเพคะเพิ่งเจอครั้งแรกจะมาพูดจาอย่างนี้ได้ยังไง
มาเป็นเมียพี่ดีกว่า
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยนะเพคะ ระวังตัวด้วยเพคะ
จำมันจริงนะน้อง
ออกไปเดี๋ยวนี้นะทุเรศ
ไม่เคยเห็นใครจะมัมข้าว หยดย้อยไม่เบา
พูดจา
มันเซ็งเป็นเอววาว
ฉันบอกให้ออกไป
ไม่เอาน้องเข้าตำรา จำมัน ตีตีโสพี่เขาทา
เอวดี
มันเซ็งเป็นงามตา
เฮ้ยรอเพคะพระพี่นาง
แต่หน้าไปลูกกระตาโซภาโซพียามเดินสะโพกยายับพี่รักตัวน้องแล้วนี่
พูดไม่รู้เรื่อง
เอามาไปฟัน
ฉันบอกให้ออกไป
เอามาไป
อย่ามายุ่งนะ
ที่รักกันกันเป็นแบบนี้
รอเพคะพระพี่นาง
ตาตาตั้งผิวกัดกันวี
ไม่ตั้งปูนให้ออกไป
วันตายโยกยายุยี ลูกผัวน่ากลัวก็ยังไม่มีจะมั่งจะมีโซพีนะควันตา
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ยอมเป็นเมียไหม
ฉันบอกว่าฉันไม่ยอม
เข้าไปยอมไม่ตกเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พูดไม่รู้เรื่องไหมคะ
หนี ไอ้เวนกูยืนเฉยๆมึงไม่ยอมปั้มไอ้ควาย
ช่วยด้วย
เอา เอา เอาช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เอาช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห เอาวะ ไอ้ ไอ้ที่ตายเอ้ย
มึงเอาแต่หัวถอกเลย
ไอ้เบ๊
ไอ้บ้าหัวถลอกไอ้สัตว์ถอกนะไม่ใช่หัวนะ
เชิญ
ไอ้ที่เอาหัวกูไปใช้ถลอกกันอย่างอื่น นี่กูมาโดนตียังไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
นี่กูวิ่งมาจะมาช่วยแท้ๆ
มึงดูดิ ใครอะไรใครมาเนี่ย
ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
ใครอะ ฮะ
ฮะ
ใคร
ไอ้ไอ้ชิบหายเอ้ยลูกลามแล้วเกิน
นี่แน่กูจะไม่ปล่อยให้หลุดลอยไป
มึงนี่เก็บทุกเม็ดเลย
ถ้ากูไม่เล่นเดี๋ยวคนอื่นต้องเล่นแน่
มึงเป็นใครกันวะ
กูมองมองแล้ว
มึงดูกับกูมึงไม่รู้แล้วกูคือใคร
มึงคือใคร
ไอ้จังไรเมื่อกี้ยังนั่งเขียนคิ้วข้างกันอยู่เลย ไอ้จังออกมาข้างหน้าจำกูไม่ได้ซะแล้ว
ในเรื่องเนี่ย
อะไรไอ้เหี้ยของกูมึงอย่าเอากูไปใช้
ในเรื่องสิ มึงเป็นใครวะ
เล่นให้ดีนะ
ไม่อะ
เจ้าว่าตีกันเหรอวะ
ไม่ใช่
ใช่
เขาชอบเขาชอบ
เขาชอบพิยุทธเขาชอบพิยุทธ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแซวได้ลิเกคณะนี้แซวได้
เป็นไงแซวได้ใช่ไหม
คณะอื่นอาจจะแซวไม่ได้
อ่า
คณะเราแซวได้
คณะอื่นแซวมีเรื่อง
เออของเราเนี่ยเดี๋ยวเรื่องก็มี
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยิบหายหาตีนซะแล้วมึงเนี่ย
หยอกครับพี่เฮ้ย
ช่วยฉันด้วยนะคะ
มึงไล่ปั๊มไปนางมาไง ไล่ปั๊มไปนางมาเหรอ
เออสิวะ ทำไมมึง
ลูกเมียไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอ้จิ๊บหาย
ก็กูอยากจะได้
ตัวเท่าเห็บหมาจะมาไล่ปั้มนางเอกมึงยังไงจังไรไง
เออ
เฮ้ย กูแค่ชอบนี่มึง
มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยมึงชักว่าวเป็นยัง
เฮ้ย ทำไมมึง
ว่าวจุฬาว่าวจุฬา
เออมึงถามอะไรเถื่อนๆมาเนี่ย
ชอบใช่ไหม
ชอบ
กูไม่ให้กูจะช่วยแม่นาง
เฮ้ยแล้วมึงจะช่วยยังไงมึงจะสู้กับกูเหรอ
เอากูสู้กับมึงก็ได้มึงแน่ไหมล่ะ
กูแน่
มึงแน่จริงเหรอพรุ่งนี้เช้าไหม
กูแน่ พรุ่งนี้เช้าทำไม
ใส่เสื้อสีแดงเลย
เฮ้ยทำไมวะ
หน้าเซเว่นจังหวัดพิจิตร
โอ้โหมึงจะสู้กับกูเหรอ
ใส่เสื้อสีแดงพรุ่งนี้เช้าเลยนะไปรอกูหน้าเซเว่นประมาณหกโมงเช้า
ได้ เออ ได้
ถ้ากูยังไม่ไปใครใส่เสื้อสีแดงมึงเอามีดไปเล่นแทงไปก่อนเลย
ไอ้ชิบหาย
แล้วจะแทงเขาทำไมเรา
กูอะสิ
ไม่เกี่ยวเหรอ
เออไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอาสิ
อ่ะได้แต่ว่าถ้ามึงจะสู้กับกูเนี่ยมึงอยากจะช่วยนางใช่ไหม
อ่า
ไอ้ดาบเนี่ยกูรู้ว่าสังขารมึงอ่ะมันมันไม่ไหวแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยว่ากูแก่
ใช้ ใช้คำว่าสังขาร
ไอ้เหี้ยหัว
รูปร่างดีกว่า
หัวกูล้านเฉยๆว่ากูแก่
วัดกันด้วยมัดสมองไหมล่ะ
เอาสิ
แน่ใจ
แน่ใจ
รูเอ้ยรู
โอ้โหให้หลังต่อ
รูเอ้ยรูขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอู
เอา อูเอ้ยอู
เออรู้ไว้รู้
เอ้ยรู
ต่อให้ได้เลยได้
ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้ลงสระอู ไอ้เว้นสระอู
ไอ้ชิบหายเอ้ย
มึงไม่เอาเหรอ
เอากูมาด้วยกันมึงต้องช่วยกันสิ
ได้ ปะ
ลูเอ้ยลู
เออ
ลูเอ้ยลู
เฮ้ย
ลูเอ้ยลู ลูเอ้ยลู ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอู สระอูสระอู
มึงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่แล้ว
ไม่ได้กูเอาผู้หญิงไปได้ไงล่ะ
เฮ้ยได้ ผัวเมียเขาไปตลาดผัวเมียเขาไปตลาดเมียซื้อปากกาแล้วผัวซื้อสบู่
เออ โอ้ย
โอ้ยสุดยอด
ยอด
เออ
ไอ้ที่หมายมึงนึกไม่ทันเลยอยู่ๆก็โยนมา
มึงได้นะ
อ่า ไอ้เหี้ยอย่าลำมากเอาเอาเนื้อ
ขึ้นไปก่อน ราเอ้ยราราเอ้ยรา ราเอ้ยลาลาเอ้ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอา
ผัวเมียแล้วเขารักกันมาผัวเมียเขารักกันมาผัวเป็นขี้กากเมียเอายาทา
เออ เฮ้ย
สุดยอดเพื่อน
รวยเอ้ยรวย
จับมือเฮ้ยมืออยู่นี่ไอ้ที่หายนี่ไม่ใช่มือ
โอ้โห หายแล้ว รวย รีเอ้ยรี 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 รีเอ้ยรีขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอี
ผัวเมียแล้วก็รักกันมาผัวเมียแล้วก็รักกันมาผัวซื้อผักกาดเมียซื้อผักชี
โอ้ยรวยเอ้ยรวย
เอ้า รวย
มึงนะ
พอกูอีกแล้วเหรอ
มึงอะได้หรือเปล่า
นั่นสิเอ้า
รึงเอ้ยรึง รึงเอ้ยรึง
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอลึงอะ
รึงเอ้ยรึง รึงเอ้ยรึง
มันชิบ
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอึง
สระอึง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 
เออ มึงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ดิ พ่อกูเขาขายปลาหมึกพ่อกูแล้วเขาขายปลาหมึกพอตกดึกๆก็เป็นผัวแม่มึงไง
ฮะ
สวัสดีครับพ่อ
ไอ้รู้
ขอบคุณครับโอ้ย
มีไหมอันอันนี้ให้แม่ไว้นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะมีมามีมาใบเดียวไงมีมาใบเดียวเหรอ
ไอเวนมึงตามลงไปเลยเหรอ
ฮะ อยู่ทั้งสามคนมีมาใบเดียวไง
อ่า
ขอบคุณ
หมดแล้วไง
ขอบคุณนะ
ซื้อเก้าอี้หมดเลยเหรอ แล้วรู้ว่ามีมาร้อยเดียวไม่นั่งข้างหลังละ
ผีปากหมา
ผมนั่งตรงนี้ก็ดีเลยงาม
ขอบ
หยอกสิลิเกต้องหยอกกันสิฮะ
ขอบคุณนะนี่ผม
น้องซันน้องซันไป
ต่อเสร็จยัง
ไปรับรางวัลก่อน
ยังยุดหารางวัลใหญ่
อ๋อ
ขอบคุณนะ
เลย
นี่เขาไม่เห็นมึงกับกูไงยศ
เออไม่เห็นแล้วกลางวันกูมาเหมือนผีพุ่งใต้
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยนี่โชคดีจังได้รางวัลพ่อลูจริงๆ
<laughs> ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับน้องซันไมทองคำนะฮะ
ครับ
เฮ้ยเพื่อนจัดการเลย
สองพัน
เฮ้ยไอ้สมพร
สิ่งที่น้องทำอยู่มันไม่ถูกต้องนี่เจ้ารู้ไหมปกป้องผู้หญิงอยู่มันคืออะไร
มึงจะยิงทำไมเนี่ย
มึงนี่ยิงทุกเรื่อง
เงียบ
กูตกใจหมดเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึงมึงอย่าเสือกดีกว่าถอยไป
เดี๋ยว มันต้องเกี่ยวสิ ไอ้สองพันเองน้องพี่ เองทำแบบนี้คนในตลาดเขาจะลือถึงพ่อถึงแม่เป็นไง
ใครนะมึงเป็นพี่วะกูไม่ใช่น้องมึงและมึงก็ไม่ใช่พี่กู
สองพัน นิสัยแบบนี้ ถ้าเองยังติดตัวเองนี้ตลอดไปอ่ะไปเจอคนไม่ถูกที่หน้าเขาจะรังแกเอง
เอาง่ายๆเลยดีกว่าถ้ามึงอยากจะช่วยนางไว้มึงล้มกูให้ได้แล้วกูจะปล่อยนางไป
พี่เตือนครั้งที่หนึ่ง กลับไป
กูไม่กลับ
กลับไป พี่พูดแล้วว่าจะกลับหรือไม่กลับ
กูไม่กลับเว้ย
ไม่กลับพี่ขอสั่งสอน
จัดการเลย
สิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง
ระวังตัวด้วยนะคุณ
อ๋อเฮ้
ระวังนะคะ ระวังตัวด้วยนะ
พี่สั่งสอน
โอ้ยเอาฟันหน้า
โดนฟันหน้า หยุด ไอ้เบนเลือดเลือด
เลือดเลือดเลย
โอ้โห
นี่ก็มีเลือดแล้วเนี่ย
ยัง
อืม
ตายแล้วเลือดออก
มันน้อยเอาไป สู้มัน
กูไม่ยอมแพ้หรอก
กลับไป พี่เตือนเจ้าแล้ว อย่าให้พี่ต้องรังแกเจ้าเลยพี่ไม่อยากทำน้องตัวเอง
โอ้โอ้กูไม่กลับ
มา
ระวังตัวด้วยนะคุณ
ข้าชั่ว
โอ้โหเลือดเลือดเลือดลิเกต้องมีเลือด เออ
เฮ้ยไอ้ยุทธ
ต้องสมจริงสมจัง
ไอ้เหี้ยเขาฟันข้างนี้
เอากูท้าผิดเหรอข้าง
ขาผิด
เอาลบลบลบ โอ้โห อุตส่าห์ด้วยท้าไม่ท้าไม่
เอาเอา
สู้มัน
พี่ไม่อยากรังแกเจ้ากลับไป
กูไม่กลับกูจะปั๊มผู้หญิงคนนี้ให้ได้
ข้าชั่วไป
โอ้โหเวอร์เลยเวอร์แผลใหญ่แผลใหญ่ อายุแผลใหญ่ แผลแผลใหญ่มันก็มันฟันแล้วถากไปอย่างนั้นนะก็โดนนะสิ วันหลังก็ฟันค่อยๆเอานิดเดียวพอ
ไอ้เบนซ์นั่งนั่งนั่ง
นั่งทำไมอ่ะ
คารวะเจ้าพ่อกวนอู
ไม่ใช่
กูลิเค้ก
เฮ้ยสู้ต่อ
อุ้ย
ฮะ
สู้เหรอเนี่ย
กูบอกแล้วเด็กมันเป็นเมนมึงก็อย่าไป
ไม่ใช่
ไอ้บ้า นั่นมันหน้ามัน
จังไร
มึงเปียกเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าก้มไปดมอะไรเข้า
สำคัญ พี่ขอโทษสิ่งที่ทำกับเจ้า แต่สิ่งที่แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะเจ้ารักพี่ จริงๆพี่ไม่อยากรังแกเจ้า
กูเจ็บแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูโดนฟันหลายแผลเนี่ย
เออต้องผ่าเออเฮ้ยมึงมีคอนเทปอะไรแปะเอ้ยแปะแผลไหม มีคอนเทปแปะแผลไหม
อ๋อเทปอีกเหรอ
เออเนี่ยมันบอกมันมันเจ็บนะไปหาคอนเทปมาแปะหน่อย
ไอ้เหี้ยใช้กูยัง อาจารย์มีไหมครับ
ไอ้ที่ผายไม่เล่นก็ไม่ยอมนะอ้าวนี่มา
เฮ้ย
แปะแผลหน่อยแผลมันเวอะ
งานหน้างานหน้าหาตัวแทนกูเลยนะ
ไอ้นั่นก็ไม่ไปก็
มีการสมานแผลด้วยครับ
เออเออ
เราไม่อยากให้น้องเจ็บ รักษาน้องทำน้องรักษาน้องด้วย หาดูยากซะแบบนี้
เออ ต้อง
อือหือ
อยู่ด้วยกันไงเราต้องช่วยกันรักษา
โอ๊ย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 
โอ๊ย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 
หยุดหยุดโอ๊ยโอ๊ยมึงทำขนาดเนี้ยโอ๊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 ย
อยู่ด้วยกันต้องรักกัน เออ
โอ๊ย โอ๊ยหยุดโอ๊ย
เนี่ยเล่นแบบเนี้ย
โอ้ยให้กูเห็นบ้างเลย
โอเคแล้วแผล
มึงเล่นแบบเนี้ยไอ้นายเลยไม่มาแล้วไง
เออ
นี่กูเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ขออย่างเดียวจะด่ากูไปนายนะ
มามาอย่างเพชรบุรีแม่
เฮ้ยมึงอะ
เฮ้ยทางนี้ ไอ้หายจำทางก็ได้แล้ว
จะวางเมฆเถอะ
เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นเลยดิมันจะ
โอ้ลุกแปะเยอะไปน้อง
มันจะสู้ได้ยังไงมันไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นไงโอ้โหไอ้ชิบหายเรื่องมากนัก
เออ เยอะไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
น้องเขาจัดฟันแต่ไม่หลุด
โอ๊ย
โอ้ยชักชัก ไอ้ปื้มไอ้ปื้ม ไอ้เหี้ยอายุเท่าไหร่ อายุป่านนี้ยังเล่นชัก
เล่นดีไว้ตัวนี้
ฟังคำพี่
โอ๊ย
ด้วยความโมโหของสัมพันธ์
เล่นลิเกแล้ว
กลับไป
เจ็บใจ
โถ่เหี้ย ยังจะร้องส่งอีก
กูไม่น่ามาเล่นเลยวันนี้
ไปทำมันแรงแล้วมันก็ย้ายคณะ
เฮ้ย มันชื่ออะไรนะ
สมพร
ไอ้สมพร
โดนตะลืมเนื้อชื่อชื่อไปแล้ว
มึงทำให้หน้าหล่อเหลาของกูเลือดออกเพราะฉะนั้นวันนี้ กูจะไปฟ้องพ่อ
เออ
ไอ้
สัมพันธ์ก็หมายใจไปฟ้องผู้เป็นพ่อ
หายแล้วฟ้องพ่อด้วย
มีคนมาช่วยเอาไว้ ขอบคุณมากๆนะคะ